สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Taravoice Channel วันนี้ทาราจะพาทุกๆคนมาฟังเรื่องคินดะอิจิยอดนักสืบ ภาคคดีฆาตกรรมบนเกาะโกะกุมน ตอนวาระสุดท้ายของท่านขุนพล ก่อนจะรับฟังคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปด้วยนะคะ งั้นนายท่านก็พักอยู่ที่วัดเซงโคสินะ อยู่วัดคงสบายดีหรอก แต่เห็นท่าจะขัดสนเอาเรื่อง ก็ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะผมเคยชินกับความขัดสนเสียแล้ว ยิ่งเดี๋ยวนี้ไม่ว่าที่ไหนก็ดูไม่ค่อยน่าอยู่ทั้งนั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า คงงั้นละมั้ง ฉันเองเพิ่งไปโอซาก้ามาเหมือนกัน เมืองใหญ่นี่แย่ชะมัด ฉันรู้สึกเลยว่าสมัยนี้ต่อให้ไม่มีทางเลือกยังไง ก็อย่าได้คิดไปอยู่เมืองใหญ่เชียว นายช่างเป็นคนที่ไหนล่ะ ท่าทางไม่ได้เกิดที่เกาะใช่ไหม ฉันน่ะเหรอ ก็ละเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆทั่วญี่ปุ่นนั่นแหละ อยู่นานที่สุดก็ที่โยโกฮาม่า เพราะอย่างนี้เวลาเห็นคนทางตะวันออกเลยอดรู้สึกคุ้นเคยไม่ได้ นายท่านมาจากแถวนั้นใช่ไหมล่ะ ผมเหรอ ผมเป็นคนพเนจรเหมือนนายช่างนั่นแหละ เคยถูกส่งไปอยู่ถึงนิวกินีนู่นแน่ นั่นสินะ เหมือนกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ก็เพราะสงครามน่ะ จะทำยังไงได้ และตกลงนายท่านเป็นคนทางโตเกียวจริงหรือเปล่า ผมเคยอยู่โตเกียวน่ะ แต่พอกลับมาปรากฏว่าโดนเผาเสียราบเป็นหน้ากอง เลยตั้งใจจะย้ายหลักแหล่งจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่ง แบบนี้ดูสักพัก ความจริงอยากประชดว่า ช่างสุโขเหลือเกินอยู่หรอกนะ แต่นายท่านไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า เท่าที่ดูภายนอกก็ไม่เห็นท่าทางเจ็บป่วยตรงไหนสักหน่อย ไม่ได้เป็นอะไรตรงไหนหรอก แต่ข้างในมันคงล้าไปหมดแล้วล่ะ นั่นสิ ช่วยไม่ได้หรอก ก็ดันเกิดสงครามสุดแสนโง่เง่านี่นา เอาเถอะ เชิญกินข้าววัดให้เกลี้ยงตามใจชอบเลยนะ อะไร จะเกรงใจไปทำไม นายท่านมีเจ้าของกิจการประมงใหญ่ที่สุดในเกาะคุ้มหัวอยู่ทั้งคน ว่าแต่จะแสบผมหรือเปล่า ไม่เป็นไร ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ แค่เล็มๆรอบๆให้สั้นหน่อยก็พอ ว่ากันว่าต่างคนก็ต่างใจชอบอะไรไม่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นทำไมผมของนายท่านถึงได้ยุ่งเหยิงจนสางไม่ออกแบบนี้ล่ะ เอาน่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ กว่าจะได้ยาวถึงขนาดนี้ได้ก็เหนื่อยแทบแย่เชียวนะ ผมเศร้ามากเลยตอนถูกจับกร่อนสมัยเป็นทหาร มันทุเรศไม่ต่างจากแกะถูกโกนขนเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลองไว้ยาวแบบนี้ รับรองไม่ต้องห่วงเรื่องหัวจะเย็นจนเป็นหวัดหรอก เซโคเจ้าของร้านตัดผมร้านเดียวบนเกาะโกกุมน ดูภาคภูมิใจกับสำเนียงเอโดะของตนสมกับเคยอยู่โยโกฮาม่ามานาน แต่เนื่องจากสำเนียงเอโดะของเขาแปร่งเต็มทน ไม่ต่างจากสำเนียงโตเกียวของคินดะอิจิ จึงฟังค่อนข้างเพี้ยนๆ อย่างไรก็ตาม คินดาอิจิครุ่นคิดพลางจ้องมองกระจกซึ่งปรอทที่ฉาบไว้หลุดลอกเป็นแห่งๆ ว่าวันนี้เขาตั้งใจมาที่นี่เพื่อเหตุผลนี้ไม่ใช่หรอ ถ้าได้คุยกับเซโคก็น่าจะพอรู้เรื่องสภาพของเกาะบ้าง 10 กว่าวันผ่านไป หลังจากคินดาอิจิมาถึงเกาะ สภาพระหว่างนั้นของเขาชอบค้นมาก คินดาอิจิเอาจดหมายแนะนำที่คิโตชิมาตะเขียนติดมาด้วย ไม่ว่าไปไหนจึงได้รับการดูแลอย่างดี ทว่านั่นก็เป็นเพียงฉากหน้า ภายใต้ความดูแลมีน้ำใจและการดูแลด้วยท่าทีเป็นมิตรนั้น ทุกคนล้วนปกป้องตัวเองไว้ด้วยเสื้อเกราะแข็งแกร่ง แน่นอนว่านั่นคงเป็นความรู้สึกที่คนนอกซึ่งเข้ามาในเกาะแบบนี้คงต้องได้รับซักครั้งในช่วงแรกๆ แต่คินดาอิจิสังหรณ์ยังบอกไม่ถูกว่า ความหวาดระแวงดังกล่าวมีมากเกินกว่าที่คนในเกาะจะมีต่อคนต่างถิ่นธรรมดาทั่วไป ข่าวการเสียชีวิตของคิโตชิมาตะแพร่สะพัดไปทั่วเกาะโกะกุมนอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ที่นี่จึงตกอยู่ในบรรยากาศตื่นตระหนกซึ่งไม่อาจบรรยายได้ ทุกผู้ทุกนามล้วนมีสีหน้าหวั่นวิตก ใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอย่างประหลาด ดูไม่ต่างจากพวกเขากำลังสั่นกลัวเงามืดของชะตากรรมที่มิอาจหลีกเลี่ยง ประหนึ่งพวกชาวประมงผู้คร่ำหวอดได้กลิ่นลมพายุจากเมฆครึ้มซึ่งโผล่พ้นเส้นขอบฟ้าไกลโพ้น เพราะอะไรล่ะ ทำไมการจากไปของชิมาตะจึงก่อให้เกิดความแตกตื่นได้ถึงเพียงนั้น พวกชาวบ้านเฝ้ามองอะไรอยู่อย่างหวั่นวิตกกันแน่ คินดาอิจิพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคำพูดก่อนตายของชิมาตะ
ไปเกาะโกะกุมนให้ฉันที ช่วยเหลือบรรดาน้องสาวของฉันด้วย พวกหล่อนจะถูกฆ่า ลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องของฉันจ้ะ
ตกลงตระกูลคิโตนี่รวยมากหรอ เซโคจัดการกับผมเสร็จและเริ่มลงมือบนใบหน้า คินดาอิจิหน้านิ่วรู้สึกขยะแขยงนิ้วของช่างตัดผมซึ่งเอาสบู่มาป้าย ถึงกระนั้นก็ยังพูดจาอย่างสบายอารมณ์
แหม ก็เป็นเจ้าของกิจการประมงใหญ่ที่สุดของเกาะนี่ ไม่สิ ไม่ใช่แค่เกาะนี้เท่านั้น ได้ยินว่าในเกาะรอบๆ ไม่มีใครรวยเท่าหรอก
เจ้าของกิจการประมงหาเงินได้เยอะขนาดนั้นเชียวหรือ
โธ่ ถามได้ มหาศาลเลยละ
เซโคช่างตัดผมอธิบายเกี่ยวกับเจ้าของกิจการประมงให้คินดาอิจิฟังว่า ชาวประมงแบ่งออกเป็นสามระดับ พวกชั้นล่างสุดไม่มีเรือเป็นของตัวเอง เรียกว่ามีแต่ร่างกายเป็นทุนทรัพย์ เทียบได้กับเกษตรกรที่ต้องเช่าที่ดินทำกิน แน่นอนว่าคงไม่ต้องบอกว่าคนเหล่านั้นมีจำนวนมากที่สุด ต่อมาคือกลุ่มผู้มีทั้งเรือและอวนเป็นของตัวเอง แต่แทบทุกรายก็มีอวนขนาดเล็กมาก คือเป็นแบบสองสามคนลาก แถมเรือยังเล็กกว่าเรือลากอวนเสียอีก พวกนี้เปรียบได้กับเกษตรกรที่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ส่วนผู้คุมคนเหล่านั้นคือเจ้าของกิจการประมง หรืออาจพูดได้ว่าเจ้าของที่ดินรายใหญ่นั่นเอง แต่มีอำนาจบารมีเหนือกว่าเจ้าของที่ดินมากนัก ก่อนหน้านี้ฉันเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชาวนา เลยรู้ว่าเจ้าของที่ดินเป็นธุรกิจทำกำไรงาม ส่วนแบ่งระหว่างเจ้าของที่กับคนเช่าจะต่างกันไปตามท้องถิ่น แต่ส่วนใหญ่ตกอยู่ราว 4 ต่อ 6 ของผลผลิต หมายความว่าเจ้าของที่แค่อยู่เฉยๆก็รับเข้ากระเป๋าตัวเอง 40% ยังไงก็ตาม ฝ่ายเกษตรกรก็ไม่ต้องแบ่งผลผลิตของพืชนอกฤดูกาล จึงพอถูไถไปได้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของธุรกิจประมงกับชาวประมงไม่ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยแบบนั้น เจ้าของกิจการประมงมีทั้งเรืออวนและสิทธิในการหาปลา สามารถกอบโกยปลาที่จับไปได้ทั้งหมด แม้ไม่ได้ทำอะไร ส่วนชาวประมงได้เพียงค่าแรงรายวันเท่านั้น เข้าใจละ งั้นก็ไม่ต่างจากความสัมพันธ์ระหว่างนายทุนกับผู้ใช้แรงงานในเมืองใหญ่สินะ ถูกแล้ว เจ้าของเรือต้องรับภาระเลี้ยงดูปูเสื่อให้รางวัลพิเศษเวลาจับปลาได้มาก ไหนยังต้องจ่ายค่าแรงรายวันตามกำหนดแม้หาปลาได้น้อย แต่ถึงยังไงก็ทำกำไรบานเบอะ เพราะเอาสัตว์น้ำที่จับได้ไปทั้งหมด พวกชาวประมงน่ะ ถ้าไม่มีเรือกับอวนของเจ้าของกิจการก็ทำงานไม่ได้ เลยต้องนอบน้อมโดยปริยาย นายท่านถามว่ามีอวนแบบไหนบ้างเหรอ ก็มีหลายชนิดอยู่ ทั้งอวนจับปลาไทโป๊ะ อวนจับปลาซาดีน ซึ่งไม่เหมือนแบบของทางแถบคันโตนะ ของแถวนี้เขาเรียกอิริโกะ ยังไงก็ตามอวนใหญ่แบบนั้นเป็นของเจ้าของกิจการหมดนั่นแหละ แล้วยังต้องมีเรือใหญ่ขนาดใช้ฝีพาย 8 คนอีกสองสามลำด้วย เพราะฉะนั้นจะว่าไปก็ลงทุนเยอะเอาการเหมือนกัน มิหนำซ้ำชาวประมงมักคิดว่าตัวเองประกอบอาชีพเสี่ยงอันตราย เลยชอบหาความสนุกไม่ว่ากินเหล้าเล่นการพนันเที่ยวผู้หญิงครบเครื่อง ถึงต้องมีการยืมเงินใช้ล่วงหน้าด้วยเหตุนี้ ปกติแล้วเจ้าของกิจการประมงกับชาวประมงจึงผูกพันกันแบบศักดินายิ่งกว่าเจ้าของที่ดินกับชาวนา
ในทางตรงข้าม เจ้าของกิจการประมงก็หนักแน่น เพราะอีกฝ่ายหนึ่งคือชาวประมงซึ่งนิสัยใจคอหยาบกร้านกว่าชาวนามากต้องคอยดูแล แต่ก็ต้องห้ามตามใจเด็ดขาด พูดอีกอย่างได้ว่าต้องมีบารมีทำให้ผู้คนเกรงใจ ข้อนี้ต้องยกให้คุณคิโต คาเอมน ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วว่าแกแน่มาก คินดาอิจิตื่นเต้นขึ้นมาเล็กน้อย เพราะหัวข้อสนทนาเข้าสู่ประเด็นเกี่ยวกับตระกูลคิโตในที่สุด แต่น้ำเสียงของเขายังคงสบายๆไม่จริงจัง คุณคาเอมนที่ว่าคือพ่อของคุณชิมาตะเหรอ ไม่ใช่พ่อ ปู่นะ ตายเมื่อปีก่อน ตอนอายุได้ 78 แกแข็งแรงมาก ตัวเล็กแต่ใจเด็ด เป็นเจ้านายที่ดีคนในเกาะเรียกแกว่าท่านขุนพล ไม่มีวี่แววว่าจะเสียง่ายๆ แต่คงตรอมใจเพราะแพ้สงครามนั่นแหละ ปุบปับก็ไปเลย แปลว่าแกเสียชีวิตหลังสงครามสงบสินะ แล้วพ่อแม่ของชิมาตะล่ะ
คินดาอิจิสงสัยเรื่องนี้มากที่สุด เพราะเมื่อวันก่อนตอนไปแจ้งข่าวการตายของชิมาตะ ผู้ปรากฏตัวในห้องรับแขกได้แก่สามสาวพี่น้อง ซุกิโยะ ยูกิเอะ ฮานาโกะ ผู้หญิงชื่อซานาเอะ และหญิงชราหน้าตาดูไม่ได้อายุประมาณ 50 ปี ซึ่งโผล่มาแวบหนึ่งตอนกินข้าว น่าแปลกใจที่เขาไม่เห็นวี่แววของผู้ชายในคฤหาสน์กว้างขวางนั้นเลย หลวงพ่อของวัดเซนโคยังบอกว่า
จะพักที่นี่ก็ได้ เสียแต่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง
ก่อนพาคินดาอิจิไปวัดของตัวเอง
ได้ยินว่าแม่ของคุณชิมาตะเสียหลังคุณชิมาตะเกิดได้ไม่นาน คุณพ่อเลยแต่งงานใหม่ แต่ภรรยาคนนี้ก็เสียไปนานแล้วเหมือนกัน
อ๋อ งั้นคุณหนูสามคนก็เป็นพี่น้องคนละแม่ของชิมาตะนะสิ แล้วคุณพ่อของชิมาตะล่ะ
คุณโยซามัตสึน่ะหรือ ยังมีชีวิตอยู่ แต่แกไม่สบาย ออกมาให้ใครเห็นไม่ได้
ไม่สบาย ป่วยตรงไหนเหรอ
ไม่ได้เจ็บตรงไหน พูดดังไปไม่ได้หรอก คือแกเสียสตินะ
คินดาอิจิทำตาโตโดยไม่รู้ตัว เสียสติ แล้วไปรักษาตัวในโรงพยาบาลไหนอยู่หรือเปล่า
เปล่า ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล อยู่ในบ้านนั่นแหละ เห็นว่าขังไว้ในห้อง กรงที่สร้างขึ้น ใช้นานแล้ว เกือบ 10 ปีได้ ขนาดฉันเองยังลืมหน้าตาไปเลยเชียว
ได้ยินเช่นนั้น คินดาอิจิเพิ่งเข้าใจเรื่องบางอย่างขึ้นมา ตอนเขานั่งในห้องรับแขกบ้านคิโต เขาได้ยินเสียงกรีดก้องผิดธรรมดาหนหนึ่ง มันดุดันและบ้าคลั่ง คล้ายเสียงคำรามของสัตว์ป่า ทำเอาคินดาอิจิขวัญกระเจิงไปไม่น้อย
หืม
แล้วคนบ้านั้นอาละวาดหรือเปล่า
เปล่า ปกติแกสงบมาก แต่ได้ยินว่าเวลาเกิดอะไรขึ้น บางครั้งถึงขนาดเอาไม่อยู่ ปรากฏว่าน่าแปลกตรงที่พอเด็กสาวชื่อซานาเอะซึ่งเป็นหลานของแกมาพูดด้วยสองสามคำก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง ตรงข้ามพอพวกลูกสาวแท้ๆของตนเข้าไปหา กลับยิ่งคลุ้มคลั่งจนคุมไม่ไหว เฮ้ย แย่จริงๆ นั่นก็พิลึกอยู่นะ โอ้ย ไม่เห็นพิลึกตรงไหน แม่สามสาวนั่นแหละ แปลกกว่าด้วยซ้ำ เอาพ่อตัวเองมาล้อเล่นเห็นสนุก อย่างกับเป็นเสือหรือสิงโตในสวนสัตว์ บางทียื่นไม้บรรทัดเข้าไปแหย่เล่นจากนอกลูกกรง บ้างก็ขว้างเศษกระดาษใส่แล้วก็หัวเราะคิกคิกคิก ชอบใจอยู่สามคน แค่ฟังฉันก็สะอิดสะเอียนแล้ว เห็นท่าแม่สามสาวนั่นจะไม่ค่อยเต็มนะ
คินดาอิจิเองก็สังเกตเห็นความชอบกลของดรุณีทั้งสามแล้ว เพราะดูเหมือนสำหรับพวกหล่อน แม้การตายของพี่ชายยังไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับทรงผมและวิธีผูกสายคาดกิโมโน ขนาดตอนหลวงพ่อพูดเรื่องจริงจัง ยังก้มหน้าแอบหัวเราะเบาๆ ดึงแขนเสื้อบ้าง เอาศอกกระทุ้งกันบ้าง ยิ่งทั้งสามคนเป็นหญิงงามด้วยแล้วจึงดูผิดปกติ เหมือนคนป่วยโรคจิตเป็นเท่าทวี ทำให้คนที่ดูอยู่พลอยรู้สึกแย่ตาม คินดาอิจิคิดว่าพวกหล่อนเป็นเด็กสาวที่ร้ายกาจเหมือนกอร์กอนสามพี่น้อง กอร์กอนคือปีศาจในเทพนิยายของกรีก เดิมเคยเป็นหญิงพรหมจารีสวยสะคราญ แต่เพราะไปแข่งขันความงามกับเทพีอธีนา จึงถูกแปลงร่างเป็นปีศาจผมเป็นงูทั้งหัว มีปีกของเหยี่ยวกับกรงเล็บทองเหลือง สามพี่น้องของตระกูลคิโต มีส่วนชวนให้รู้สึกถึงอสุรกายน่าพรั่นพรึงดังกล่าวอย่างบอกไม่ถูก
เออ แล้วคุณซานาเอะคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของชิมาตะเหรอ ใช่ คุณซานาเอะมีพี่ชายชื่อคุณฮิโตชิ เห็นว่าแกไปรบที่พม่า แต่โชคดีที่จะได้กลับมาโดยสวัสดิภาพในไม่ช้า ผมรู้มาเหมือนกัน ได้ยินว่ามีเพื่อนที่ไปสงครามด้วยมาบอก ว่าแต่พ่อแม่ของสองคนนั้นไม่อยู่หรอกเหรอ
พ่อแม่ของคุณซานาเอะน่ะเหรอ ช่างตัดผมพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจที่คินิจิไม่อยากรู้ ดูเหมือนเสียไปหมดตั้งนานแล้ว ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ราว 12-13 ปี ตั้งแต่ตอนนั้นทั้งคุณฮิโตชิและคุณซานาเอะก็ถูกบ้านใหญ่รับมาเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ว่ากันว่าพ่อของพวกแกตายในทะเลน่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามรับฟังกันตอนต่อไป ในชื่อภาค คดีฆาตกรรมบนเกาะโกกุมน ตอนวาระสุดท้ายของท่านขุนพล EP ที่ 2 นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ราตรีสวัสดิ์ค่ะ